สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะวันนี้ช่องมามี Oscar นะคะชาวนาคนที่มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะข้าวนาปรังเนี่ยพุ่งมากเลยนะช่วงนี้เออปทุมธานีนี่จะบอกเลยว่าดีดแรงนะคะขึ้นแรงเห็นแต่ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนไล่เรียงไปแต่ละจังหวัดนะเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านะคะนาปรังค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะจังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทนะคะจังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทเช่นเดียวกันค่ะจังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจังหวัดอุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทจังหวัดปราจีนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะจังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทจังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทจังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะจังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะรายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัด นครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะ นาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวค่ะ นาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละค่ะ นาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่น บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละค่ะนาปรังนะคะ ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา แปดร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท และจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ อ่าทุกคนค่ะมามี Oscar นะคะ ชาวนาคนนี้ได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายใน แต่สำหรับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวสดนะนาปรังเนี่ย ราคาที่สกลนครก็ประมาณ เก้าพัน บาทนะคะทุกคนค่ะ ขอนแก่นก็ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาทราวๆนี้นะคะ ขายสดเนาะ ราคาก็จะลดหลั่นลงมานะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฝากด้วยนะช่องน้อยๆช่องนี้ค่ะทุกคนค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ